สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวบ้านย่าทัยก็มีเมนูแกงส้มมะละกอมาฝากเพื่อนๆนะคะ นี่เลยค่ะ เครื่องปรุงของเราก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ มีมะนาว มีน้ำตาลปี๊บ มีน้ำมะขามเปียกนะคะ วันนี้เราแกงส้มมะละกอ มีทั้งแครอทแล้วก็มีดอกหอมด้วยค่ะ เราก็จะเอาพริกแกงที่เราซื้อมานะคะ มาผสมอีกสักหน่อยนะ แล้วก็ตั้งหม้อต้มปลาเพื่อที่จะนำมาโขลกนะคะ เพื่อนๆใส่กุ้งลงไปด้วยค่ะ เรามาเพิ่มพริกแกงอีกสักหน่อยให้ความเข้มข้นขึ้นมาอีกนิดนึงนะคะ พริกแกงนี้เราซื้อมาค่ะ ซื้อมาจากร้านพริกแกงเนาะ เราก็มาเติมพริกเติมหอมแดงลงไปเลยค่ะ เพิ่มความหอมความอร่อยเข้มข้นขึ้นมานิดหน่อย ใส่พริกใส่หัวหอมตำลงไปเลยนะคะ พริกของเขาก็อร่อยอยู่แล้วค่ะ แต่เราก็มาเติมอีกสักนิดนึง ใส่กะปิอีกนิดหน่อยค่ะ เติมนู่นนิดเติมนี่หน่อยก็อร่อยแล้วค่ะ พริกแกงของเรา หลังจากนั้นเราก็จะนำปลาที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะคะ แกะเอาเนื้อแล้วก็กุ้งด้วยค่ะ ใส่ลงไปเลย โขลกลงไปเลยค่ะ วันนี้เป็นเมนูแกงส้มผักที่เรามีในตู้เย็นแล้วก็เก็บมาแกงได้นะคะ มันมะละกอเราก็เก็บมาจากสวนค่ะ พอน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วเราก็จะใส่มะละกอใส่พริกแกงลงไปเลย วันนี้แกงเยอะมากเลย แบ่งเพื่อนบ้านไปด้วย ทานที่บ้านก็คงทานไม่หมด เราก็จะใส่พริกแกงใส่มะละกอแกงลงไปก่อนนะคะ เติมเกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ เกลือวันนี้เราใช้เป็นเกลือเม็ดใหญ่นะคะ เพื่อนๆ แกงส้มนี่ขาดเกลือไม่ได้เลย จะไม่กลมกล่อมเลยค่ะ หลังจากที่หม้อเราเดือดดีแล้ว เราก็จะเติมน้ำมะขามเปียกเลยค่ะ ตามชอบเลยน้ำมะขามเปียกจะใส่มากใส่น้อย แต่เราจะใส่ยังไม่เปรี้ยวมากเพราะเรามีน้ำมะนาวด้วย ต้องใส่ทั้งมะนาวทั้งมะขามเปียกด้วยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันเดือดดีแล้วนะคะ เราก็จะเติมน้ำตาลปี๊บลงไปอีกสักหน่อยค่ะ เพิ่มความหวานหน่อยนึง เติมน้ำปลาอีกนิดหน่อย ตามชอบเลยค่ะ ผงปรุงรสอีกสักนิดนึง รอน้ำให้เดือดทุกอย่างเราก็จะใส่แครอทลงไปอีกค่ะ วันนี้มีทั้งมะละกอมีทั้งแครอทแล้วก็มีดอกหอม สีสันก็จะสวยงามนะคะ มีเหลืองมีเขียว แล้วก็มีส้มด้วยนะคะ สีออกมาก็จะสวยงามค่ะเพื่อนๆ เราตั้งหม้อแกงทุกอย่างให้สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่เนื้อปลา กับกุ้งที่เราเตรียมเอาไว้ค่ะ ปลาของเราวันนี้มีปลาทูค่ะ แล้วก็มีกุ้งใส่ลงไป ทุกอย่างสุกหมดแล้วเราค่อยใส่นะคะ แล้วเราก็จะไม่ไม่ต้องไปคนอะไรมากมายเลยค่ะ เติมความเข้มข้นเปรี้ยวลงไปอีกสักหน่อยหนึ่งน้ำมะนาวค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้ม มะละกอของเรา ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวมาทานแกงส้มด้วยกันค่ะ วันนี้ก็ มีมะละกอแกงส้มขอบคุณมากๆเลยที่รับชมคลิปจนจบนะ